นี่ครับนะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 15นะเดือนตุลาคมนะครับ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เดี๋ยวที่เมืองเดี๋ยวจะรีวิว ในบางสิ่งบางอย่างที่ดูสวยงามนะครับผม นะโอเค เดี๋ยวรีวิวให้ดูนี่ ทางไปอาคารนี่คือเป็นอาคารบำบัดนะ ผู้ป่วยก็คือยาเสพติดนะครับผม บอกไปไทยไก่ก็มีคนอยู่นะครับ แต่เป็นศูนย์บำบัดนะครับผม ตัวนี้เพิ่นก็เป็น <laughs> คล้ายๆนาข้าวเลยนะครับนะ พื้นที่ว่างเพิ่นก็ทำเห็ดเขานะครับผม เพิ่นเห็ดเขาโรงพยาบาลมีเขานะ โรงพยาบาลโพสีมีข้าวได้นี่นะก็มีตะไคร้นะครับ มีปักม่วง ตัวนี้ก็เป็น เป็นตึกอาจจะเป็นตึกแพทย์แผนไทยนะครับ ตึกแพทย์แผนไทยนะครับผม ตัวนี้ก็ตึก อุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็คือเป็นหมองตรวจหมองอันนี้เพิ่นนะครับ ตัวนี้ท้ายด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตึกผู้ป่วยในนะครับ ตึกผู้ป่วยในนะตัวคุณก็คือโรงซักรีดนะครับ ผม มาเมืองนะครับ สิ่งที่แปลกก็คือมันพื้นที่มันใส่ซอยมัน ข้างหน้าก็จะเป็นลานจอดรถนะเพราะเป็นอย่างครับ ตัวนี้ก็คือนี่ กล้วยไม้เพิ่นหนางามนะครับกล้วยไม้ปลูก ใส่กกไม้นะครับ กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้แล้วก็ ลมลื่นนะครับ มันลมลื่นเป็น มองสบายหูสบายตานะครับ ผม ตัวนี้ นะครับ พามาเมืองนะ นี่ครับ มันมีน้ำตก นะน้ำตกเพิ่น เฮ็ดนะครับเพิ่นก็เฮ็ดแบบธรรมชาตินะครับ ตกแล้วนะครับ นี่น้ำตกสวยงามนะครับ ตกสวยงามแล้วเนี่ยพ่อมีครับมีปลาให้เมืองพร้อมนะปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟสวยงามนะครับ ผม ของเพิ่นในเมืองนะครับมันก็เป็นน้ำปุ๊บน้ำมันจะไหลลงมานี่นะครับ มันก็ไหลลงมานะครับ เพื่อเฮ็ดให้น้ำมันไหลลงมานะครับ มีปลาด้วยครับมองน้ำไหลมีปลาดิอย่าว่าบ่มีปลาดิครับ มีปลาด้วยนะครับเนี่ยปลาหางนกยุง ตัวน้อยๆนะครับ ผมนะ มีปลานะครับ นะ มันก็สิไหลมันเรื่อยๆครับผม นะ ไหลมาเป็นธรรมชาติเป็น กล้วยอะไรนี่นะครับ เพิ่นก็ปลูกต้นไม้นี่กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้เพิ่นเฮ็ด นะสวยงามแล้วก็มันก็ไหลมานี่นะครับ เป็นลำธาร นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ เป็นลำธาร นะลำธารมาจากฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นมันก็มีปลานำนะครับ เป็นลำธาร นะต้นเฟิร์นต้นนึง นะแล้วก็มีสัตว์คือกวางนี่ มีสัตว์นะ เป็นสวนสัตว์ย่อมๆนะครับ ผม น้ำมันก็ไหลมานะ ตัวนี้ไหลมาอีกนะครับ ผม นะ นี่เป็นลำธาร นี่เป็นไหลมา นะครับ ไหลมานี่ นะ ลำธารไหลมาเห็นบ่ครับ มีปลาเลี้ยงตลอดนะครับ ปลาตลอด ปลามันก็อยู่เป็นพักเป็นพักของมันนะครับ ลำธารมานะ นี่ครับปลา เมืองนะครับ โอ้ ปลาสวยงามแฮงครับ ปลา ลำธารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใต้สะพานลงมา นี่ ก็จะมีปลา โอ้ นะครับ นี่ ไปสุดอยู่หั่นนะ สุดอยู่นี่ก็คือเป็นการกรองน้ำ กรองน้ำปุ๊บ เครื่องดูดน้ำก็จะดูดน้ำขึ้นไปวนนะครับ วนนะ ตัวนี้ก็ปลาอยู่นะครับผม รีวิวแค่นี้แหละครับผม นี่แหละครับ เป็นธรรมชาติในโรงพยาบาลของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ บรรยากาศดีนะครับผมนะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย